ตำนานหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา ตามตำนานพระพุทธรูปจากเมืองเหนือจำนวนห้าองค์ที่ลอยน้ำมาสู่ภาคกลาง เป็นพระห้าพี่น้องคือ หนึ่ง หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวนารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราแห่งลุ่มน้ำบางปะกง สอง หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน จังหวัดสมุทรปราการ แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา สาม หลวงพ่อวัดไร่ขิง วัดมงคลจินดาราม จังหวัดนครปฐม แห่งลุ่มน้ำท่าจีน สี่ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา จังหวัดเพชรบุรี แห่งลุ่มน้ำเพชรบุรี และ ห้า หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง โดยเฉพาะหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา และหลวงพ่อวัดบ้านแหลม มีตำนานเรื่องเล่าขานที่เชื่อมโยงกัน ตามประวัติย้อนถึงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง ถึง สองพันสามร้อยสาม สมัยศึกพระเจ้าอลองพญา ชาวบ้านแหลม เมืองเพชรบุรี อพยพหนีภัยสงครามจากพม่าข้าศึก ตั้งบ้านเรือนปากแม่น้ำแม่กลอง แขวงเมืองสมุทรสงคราม ใกล้กับบริเวณวัดศรีจำปา ซึ่งร้างอยู่ จึงช่วยกันบูรณะแล้วขนานนามวัดใหม่เป็นวัดบ้านแหลม เพื่อระลึกถึงถิ่นฐานที่ตนจากมา ชาวบ้านที่อพยพมาประกอบอาชีพประมงออกเรือหาปลาเป็นส่วนใหญ่ จนประมาณราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด ชาวบ้านออกเรือหาปลาบริเวณปากแม่น้ำแม่กลอง และอวนติดพระพุทธรูปขึ้นมาสององค์ เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทศิลปะสุโขทัย เนื้อทองเหลืองสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร และพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ ศิลปะเชียงแสนเนื้อสำริด หน้าตัก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สูง ยี่สิบเก้า นิ้ว จึงนำพระพุทธรูปปางอุ้มบาทประดิษฐานณวัดบ้านแหลม ต่อมาได้มีการพระราชทานนามเป็นพระอารามหลวงนามว่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ส่วนพระพุทธรูปปางมารวิชัยมอบให้ญาติพี่น้องบ้านบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ชาวบางตะบูนจึงนำไปประดิษฐานณวัดเขาตะเครา เรียกหลวงพ่อวัดเขาตะเครา เรื่องราวปาฏิหาริย์หลวงพ่อเขาตะเคราสละทองและที่มาของชื่อหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา หลวงพ่อวัดเขาตะเครา เนื่องจากเป็นระยะเวลาเกือบ สองร้อย ปีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่างเคารพนับถือและล่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อต่างมาปิดทององค์หลวงพ่อ โดยทางวัดมิได้มีการลอกทองคำที่ปิดองค์หลวงพ่อเลย จนไม่สามารถเห็นตาหูจมูกขององค์หลวงพ่อ จึงมีลักษณะคล้ายกับลูกฟัก เป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสละทอง จากพระเดชพระคุณพระมงคลวชิราจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาตะเครา เล่าถึงปาฏิหาริย์ว่า คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถัดจากวันเกิดของพระเดชพระคุณพระมงคลวชิราจารย์ สองวัน ช่วงเวลากลางคืนขณะท่านเจ้าคุณกำลังจำวัด ฝันว่ามีพระภิกษุชรารูปหนึ่ง นำถุงบรรจุทองยื่นให้ท่าน และพระภิกษุชรารูปนั้นพูดขึ้นมาว่า เอาไป หลังจากนั้นท่านก็จากไป พอวันรุ่งขึ้นท่านเจ้าคุณเล่าความฝันให้พระและลูกศิษย์ฟัง ต่อมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ขึ้นสี่ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีชวด เวลาประมาณสองทุ่มเศษ สามเณรวิ่งมาแจ้งท่านเจ้าคุณว่าโบสถ์เกิดเพลิงไหม้ ท่านเจ้าคุณและสามเณรวิ่งไปยังโบสถ์ พบเพลิงไหม้องค์หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราลามถึงยอดฉัตรและสายสิญจน์ที่เชื่อมโยงกับพระประธานภายในโบสถ์ ทำให้ทองที่ติดอยู่กับองค์หลวงพ่อถูกหลอมละลายไหลออกจากองค์หลวงพ่อ เมื่อนำมาชั่งน้ำหนักพบว่ามีน้ำหนักถึง เก้ากิโลเก้าขีด พระมงคลวชิราจารย์นำทองดังกล่าวมาจัดทำเป็นวัตถุมงคลคือลูกอมทองไหล มีลักษณะเป็นรูปทรงต่างๆ ติดรูปองค์หลวงพ่อหุ้มด้วยพลาสติกสีเหลืองใส มีทั้งทรงดอกบัว ทรงผลมะนาวและผลเชอรี่ เปิดให้ประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาองค์หลวงพ่อเช่าบูชา มียอดเงินรวมเป็นเงินถึง สิบเอ็ด ล้านบาทเศษ เพื่อให้วัดเขาตะเครานำไปสร้างมณฑปโรงเรียนระบบประปา ศาลาอเนกประสงค์ และถาวรวัตถุจำนวนมาก เป็นที่มาทุกวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี จะมีการจัดงานครบรอบวันแห่งการสละทองขององค์หลวงพ่อทองแห่งวัดเขาตะเครา